ถ้าพูดกันถึงการสักหลายคนอาจนึกถึงลวดลายสุดเท่ที่มีทั้งภาพอาร์ตสุดแจ่มกับอักษรรุนจากนอสที่มีความหมายดีๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วการสักเนี่ยมันไม่ใช่แค่ศิลปะบนผิวหนังมันคือศาสตร์และความศรัทธาที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมไทยมานานหลายร้อยปี แต่ละเส้นแต่ละลายไม่ได้มาเพราะความสวยเท่แต่มันคือมนต์ขลัง มันคือคาถาและบางลายก็มีพลังที่เชื่อกันว่าคุ้มครองชีวิตเปลี่ยนชะตาหรือแม้แต่คงกระพันก็สามารถทำได้ ยันเหล่านี้มีที่มาจากไหนใครกันที่มีสิทธิ์สักขั้นตอนการสักจริงๆเขาทำกันยังไงและมันศักดิ์สิทธิ์จริงไหม เราก็ไม่ต้องพูดกันมากครับไปชมกันเลยกับสักยันต์ งานศิลปะจากความศรัทธาแห่งไสยศาสตร์ การสักยันต์ของไทยถือเป็นพิธีกรรมที่มีรากฐานมาจากความเชื่อผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธไสยศาสตร์และคติพราหมณ์ครับโดยมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันภัยเสริมดวงเพิ่มเสน่ห์อำนาจคงกระพันเมตตามหานิยมหรือเสริมบุญบารมีตามแต่ละสายวิชาและรูปแบบลายสักหรือยันต์แต่ละชนิดก็จะให้คุณที่แตกต่างกันไปด้วยโดยจะกระทำผ่านการจารอักขระลงบนร่างกายของผู้รับสักด้วยเข็มและน้ำหมึกพิเศษหรืออาจจะมีของศักดิ์สิทธิ์อื่นๆตามแต่ละสำนักครับ การสักยันต์จะกระทำได้ต้องผ่านพิธีกรรมตามลำดับอย่างเคร่งครัดและต้องอยู่ในการควบคุมของครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาเฉพาะสายด้วยและผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะต้องปฏิบัติตามข้อบังคับที่แต่ละสำนักกำหนดเอาไว้เช่นห้ามด่าบิดามารดาและห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ การสักคือการเอาเหล็กแหลมทิ่มลงไปโดยตรงหรือใช้เหล็กแหลมจุ่มหมึกหรือน้ำมันและเอาไปแทงที่ผิวหนังให้เป็นอักขระเครื่องหมายหรือลวดลายต่างๆครับถ้าใช้หมึกจะเรียกว่าสักหมึกถ้าใช้น้ำมันจะเรียกว่าสักน้ำมัน ส่วนคำว่ายันตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานกล่าวว่ายันคือตารางหรือลายเส้นเป็นตัวเลขอักขระหรือรูปภาพที่เขียนสักหรือแกะสลักลงบนแผ่นผ้าผิวหนังไม้โลหะการสักยันต์ลงสิ่งเหล่านี้ถือกันว่าเป็นของขลังเช่นผ้ายันหรือเสื้อยันครับ ถ้าถามว่าทำไมเราต้องสักยันต์ลงบนผิวของตัวเองทำไปเพื่ออะไรในเมื่อยันเองก็สามารถเขียนลงบนผ้าตอกลงแผ่นโลหะหรือวัตถุอื่นเพื่อให้เป็นเครื่องรางเอาไว้พกติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้เพราะนอกจากการสักลงบนผิวจะสร้างความเจ็บปวดมากๆแล้วมันยังมีข้อห้ามจุกจิกตามแต่ละสำนักสักให้เคร่งครัดอีกมากด้วยเพื่อไม่ให้ความศักดิ์สิทธิ์ของยันเสื่อมถอยอำนาจ เหตุผลก็ง่ายๆเลยครับที่เราต้องสักเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าวัตถุเหล่านั้นเมื่อผ่านเวลาไปก็อาจเสื่อมสภาพหรือสูญหายได้การสักยันต์ในสมัยก่อนที่เป็นทั้งการสร้างขวัญกำลังใจสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาการปกป้องหรือคุ้มครองให้แคล้วคลาดผู้สักจึงรู้สึกอุ่นใจมากกว่าครับหากของสำคัญขนาดนั้นจะติดแน่นอยู่กับตัวเองเสมอจนกว่าจะตาย ที่ไปที่มาของการสักยันต์เลยนะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่ายันต์ต่างๆในไทยเนี่ยพวกที่นับถือพุทธนิกายตันตระซึ่งฮิตในทิเบตและเป็นสาขาหนึ่งของพุทธนิกายมหายานเป็นผู้คิดประดิษฐ์ยันต์เหล่านี้ขึ้นมาครับแล้วนำมาสอนในพม่าก่อนที่จะเข้าสู่ไทยขณะที่เลขยันต์ปรากฏหลักฐานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยทั้งจากหลักฐานทางโบราณวัตถุและจารึกต่างๆระบบเลขยันต์เหล่านี้มีการบันทึกอย่างเป็นระบบในสมุดข่อยหรือสมุดไทยครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเลยด้วยแล้วเอกสารเหล่านี้ก็ยังคงสืบทอดมาสู่ปัจจุบันและได้มีการนำระบบเลขยันต์พวกนี้มาใช้งานในหลายรูปแบบรวมไปถึงการสักไว้ตามร่างกายด้วยครับการสักยันต์ในไทยจะนิยมเขียนด้วยภาษาบาลีภาษาขอมไทยเพราะด้วยความเชื่อของอดีตที่ว่าภาษาเหล่านี้เนี่ยเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ ส่วนหลักฐานการสักในประเทศไทยนะครับเขานับตั้งแต่อดีตที่ข้าราชการของไทยเนี่ยจะทำตำหนิที่ข้อมือของคนในบังคับบัญชาซึ่งเป็นหน้าที่ของแผนกทะเบียนผู้ต้องบันทึกและรวบรวมสถิติของผู้ชายสันนิษฐานกันว่าการทำเครื่องหมายบนร่างกายนี้อาจมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นครับในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ในขณะที่ในวัฒนธรรมล้านนาการสักลายหรือสักขาลายเชื่อกันว่าเมื่อสักลงไปแล้วจะทำให้มีโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันและพ้นจากอันตรายต่างๆมากมายครับปรากฏหลักฐานชัดเช่นท้าวขาการเจ้าเมืองในหลายหัวเมืองของล้านนาซึ่งนามของท่านก็มีที่มาจากการสักหมึกลงขาจนลายไปถึงน่องครับมีลวดลายที่โดดเด่นเป็นรูปพญานาคและดอกไม้ชาวบ้านจึงเรียกท่านว่าท้าวขาการ และในวรรณคดีไทยเราเองก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันครับอย่างในขุนช้างขุนแผนก็ได้มีการกล่าวถึงการสักเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังสำหรับตัวผู้สักด้วยนะครับเช่นการสักของแสนตรีเพชรกล้าซึ่งเป็นทหารเอกของพระเจ้าเชียงใหม่ แล้วอีกตอนหนึ่งของวรรณกรรมเรื่องนี้คือตอนที่ขุนไกรบิดาของขุนแผนถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการตัดหัวจากรับสั่งของพระพันวษาโดยเหตุผลที่ว่าพระพันวษาเสด็จล่าควายป่าแต่แล้วควายนั้นแตกตื่นวิ่งเข้ามาถึงที่ประทับจึงทำให้เขาต้องโทษอาญาแผ่นดินแต่เมื่อเพชฌฆาตตัดคอขุนไกรปรากฏว่าเขาไม่เป็นอะไรเลยครับซึ่งมันเป็นผลมาจากคาถาอาคมจากยันต์ที่ได้สักคงกระพันหนังเหนียวเอาไว้ ซึ่งเรื่องขุนช้างขุนแผนเชื่อว่าถูกแต่งราวอยุธยาตอนกลางทำให้มันก็สะท้อนว่าวรรณกรรมเรื่องนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีครับถึงความเชื่อของการสักไทยว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ยันต์ของไทยเรานะครับถือเป็นศาสตร์อาคมที่ผสานศิลป์แห่งรูปลักษณ์พลังแห่งถ้อยคำและการสื่อถึงธรรมชาติและจิตวิญญาณผ่านครูบาอาจารย์ที่สืบทอดสายวิชาการจำแนกฤทธิ์ของยันต์ไทยนั้นโดยหลักแล้วนะครับจะแบ่งตามเจตนาที่ใช้และพลังที่ปรากฏออกมาหลังการปลุกเสกซึ่งแต่เดิมแล้วถูกใช้เพื่อการคุ้มครองป้องกันและส่งเสริมอำนาจแห่งตนในด้านต่างๆอย่างเข้มขลัง ในสายความเชื่อหลักฤทธิ์ของยันต์สามารถแบ่งออกได้5หลักสำคัญครับ คือคงกระพัน มหาอุด แขวคลาด เมตตามหานิยม และมหาเสน่ห์ แต่ฤทธิ์ที่มีคนรู้จักอย่างแพร่หลายมากที่สุดเนี่ย มันมีอยู่2สายด้วยกันครับ คือคงกระพันและเมตตามหานิยม ซึ่งมีสายวิชาของตนอย่างเป็นระบบ อย่างสายคงกระพัน ยันสายนี้นะครับ ให้ผลแคล้วคลาดปลอดภัย หนังเหนียว ตีดันฟันแทงไม่เข้า มีฤทธิ์ตามแต่ลวดลายที่จะจานลงบนผิวหนัง แต่ในขณะเดียวกัน การสักยันต์ประเภทนี้ก็มีข้อห้ามมากมายตามแต่ละสำนักและแต่ละครูครับ เช่นห้ามกินบวบ ห้ามกินฟัก ห้ามกินมะเฟือง ห้ามลอดใต้ราวผ้า ห้ามลอดใต้บันได หรือจะห้ามโดนเครื่องแต่งกายสตรี ฤทธิ์คงกระพันคือพลังของยันที่เน้นความคงอยู่คงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก ดาบฟันไม่เข้า หนังเหนียวกระสุนสะท้อนกลับ เป็นยอดแห่งอาคมสายบู๊ มักปรากฏในยันที่เกี่ยวข้องกับสัตว์มีอำนาจครับ เช่นยันพญาเสือ ยันหนุมาน ยันพญานาค ยันเกราะเพชร ยันตรีนิสิงเห หรือยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ ซึ่งยันพวกนี้ก็จะได้รับการปลุกเสกตามพิธีกรรมอย่างเข้มข้นครับ เช่นการลงหน้าทอง การเพ่งกสิณไฟ การอัญเชิญธาตุทั้งสี่ผนวกอักขระพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ยัน โดยผู้ลงยันต้องผ่านการถือศีลอย่างเคร่งครัด ถือพรตบำเพ็ญเพียร มียานเป็นพื้น ซึ่งอาคมประเภทนี้นะครับจะสมบูรณ์ได้ต้องอาศัยจริตของผู้ใช้ ต้องไม่ประพฤติลบหลู่และต้องรักษาศีลเฉพาะสายอย่างจริงจัง เช่นห้ามด่าว่าครู ห้ามกินของคาววันพระ หรือห้ามมีเพศสัมพันธ์ในบางวัน มิฉะนั้นแล้วฤทธิ์ของยันจะเสื่อมถอย หรืออาถรรพ์จะสะท้อนกลับเข้าสู่ตัวผู้ครองยัน อีกสายหนึ่งครับ อย่างเมตตามหานิยม ส่วนใหญ่ยันฝั่งนี้ให้ผลไปทางด้านความรักความเสน่หา รวมไปถึงความรุ่งเรืองในด้านการค้าขายด้วยครับ ยันประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วจะสักน้ำมันแทนที่จะเป็นการสักด้วยหมึก ใช้ผงว่านหรือน้ำว่านต่างๆ ตามแต่ส่วนผสมของแต่ละสำนักครับ เช่น ว่านสาวหลง ว่านเสน่ห์จันทร์ว่านดอกทอง และว่านเพชรหึง ฤทธิ์เมตตามหานิยม ถือเป็นอานุภาพของยันในสายสงบที่เน้นการดึงดูดใจมนุษย์และเทวดาทำให้เป็นที่รักใคร่ของผู้พบเห็น ผู้ใหญ่เมตตา เจรจาไปที่ยอมรับ ได้รับความช่วยเหลือ ยามค้าขายก็มีคนเข้าหา บางสำนักเรียกยันประเภทนี้ว่า ยันเมตตามหาละลวย ยันที่มีฤทธิ์นี้ก็ได้แก่ยันหน้าเมตตา ยันหน้ามหานิยม ยันหน้าหน้าทอง และยันสาลิกาลิ้นทองเป็นต้นครับ โดยเฉพาะยันหน้าหน้าทอง และยันพระหน้าทองเนี่ย มักนิยมลงทองคำเปลวไว้บนหน้าผาก เพื่อเสริมราศีครับ และให้เกิดความน่าเกรงขามอมเสน่หา การปลุกเสกสายนี้จะมีคาถาเฉพาะครับ อาทิเช่น คาถาหัวใจเมตตา คาถาหัวใจพระพุทธเจ้า5พระองค์ หรือคาถาพระฉิม โดยมีองค์ประกอบสำคัญคือ ความสะอาด การถือศีล และเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพื่อย่ำยีผู้อื่นครับ เพราะถ้าไปผิดทิศทาง ฤทธิ์ของเมตตาอาจจะกลายเป็นเสน่ห์ร้ายแรงที่สะท้อนบาปกลับมาหาผู้ใช้ แม้ยันแต่ละประเภทจะมีฤทธิ์ต่างกัน แต่ผู้ที่มีวิชายันแท้จะรู้ว่าพลังของยันนั้นไม่ใช่เพียงลวดลายหรือคำภาวนา แต่ต้องอาศัยความเชื่อ ความตั้งมั่นทางจิต วิถีชีวิต และการสืบทอดพลังงานแห่งครูบาอาจารย์ ผ่านการฝึกจิตและรักษาธรรม เมื่อพลังจิตของผู้ใช้ตรงกับพลังของยันฤทธิ์ทั้งปวงจะปรากฏโดยไม่ต้องพิสูจน์ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของบุญญาธิการที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน อย่างแนบแน่นและสงบลึก แล้วการสักยันต์ก็มีขั้นตอนและระเบียบที่ซับซ้อนมากครับ ไม่ใช่ว่าใครจะสักหรือโดนสักก็ได้ ทั้งผู้เป็นอาจารย์สักและผู้ถูกสักเนี่ยต้องมีการลงคาถาอาคม มีพิธีที่นอกเหนือจากการสัก โดยเฉพาะการตั้งขึ้นหรือขึ้นครูครับ และต้องมีของสักการะด้วย ไม่ว่าจะดอกไม้ธูปเทียนหมากเมี่ยง หรือบุหรี่ เพื่อให้อาจารย์สักทำพิธีขึ้นครูได้อย่างเหมาะสม โดยครูจะท่องคาถารับคนเป็นลูกศิษย์เพื่อบอกแก่ผีครู ลูกศิษย์จะต้องเปลื้องผ้าในส่วนที่จะสัก ซึ่งการสักยันต์ลงอักขระเลขยันต์และสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันมีอยู่2อย่างด้วยกันครับ คือการสักด้วยน้ำมันและการสักหมึก ซึ่งการสักหมึกในสมัยก่อน หมึกที่ใช้สักจะต้องมาจากธรรมชาติครับ เช่นดีปลาช่อน ฝนผสมกับผงว่านนคราช หรือผงว่านสบู่เลือด เมื่อสักแล้วจะเห็นลวดลายที่สวยงาม ทั้งอวดโอ้ความเก่งกาจของอาจารย์ในแต่ละสำนัก และให้ผลคุ้มกันภัย เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ยันสายคงกระพันมักสักด้วยหมึกกันทั้งนั้น ส่วนการสักน้ำมัน น้ำมันที่ใช้นี้ก็ต้องเป็นน้ำมันงาผสมน้ำว่านสารพัดอย่าง ตามแต่ละสูตรของสำนักที่ให้ผลด้านเมตตา และเอื้อเรื่องเสน่หา บางที่ก็ผสมน้ำมันอื่นๆ อย่างน้ำมันจากช้างตกมัน น้ำมันเสือ หรือน้ำมันพยูนเข้าไปด้วยครับ การสักน้ำมันจะไม่มีรอยสักปรากฏให้เห็น เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการโชว์รอยสัก ส่วนใหญ่นิยมใช้สักยันต์ประเภทเมตตามหานิยม คนที่ต้องการสักนะครับ จะต้องถือศีลห้าสำรวมกายวาจาใจ มีข้อห้ามในการสักเยอะแยะมากมายครับ ทั้งห้ามด่าทอ หรือห้ามพูดจาหยาบคายกับพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ ห้ามข้องเกี่ยวกับยาเสพติด ห้าม NTR คนอื่น ห้ามมีการไหว้ครูประจำปี ห้ามกินอาหารในงานศพ หรือของเหลือจากคนอื่น ยกเว้นจากคนในครอบครัว ห้ามให้คนอื่นเหยียบหรือข้ามหัว ไม่กินมะเฟือง น้ำเต้า แฟง มะพร้าว และน้ำเต้าไฟ ไม่ลอดไม้ค้ำต้นกล้วย ไม่ลอดสะพานหัวเดี่ยวสะพานท่าน้ำ ไม่นั่งทับคบไม้ที่ทำมาจากไม้ข้าง ไม้มะลุงและไม้มะค่า ไม่ให้ผู้หญิงนั่งทับ และห้ามกินเนื้อสัตว์10 ชนิดครับ ได้แก่เนื้อเสือโคร่ง เสือเหลือง ช้าง ม้า แมว งู ลิง หมี และมนุษย์ โดยพิธีการสักยันต์นะครับ จะเริ่มขึ้นจากการขออนุญาตครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาโดยตรง โดยศิษย์ต้องเตรียมเครื่องบูชาครู ซึ่งประกอบด้วย ดอกไม้ ธูปเทียน หมากพลู เหล้าขาว น้ำเปล่า ข้าวตอก และของถวายอื่นๆตามแต่ละสำนักครับ เช่นผ้าแดงผ้าขาวขัน5ขัน8หรืออาหารเจ พิธีบูชาครูมักทำในวันพฤหัสซึ่งถือเป็นวันครูของไทย โดยผู้รับการสักต้องกล่าวคำขอขมา ขอบารมีครู และตั้งจิตแน่วแน่เพื่อเปิดทางให้จิตใต้สำนึก สามารถรับพลังจากยันต์ได้อย่างเต็มที่ครับ หากเป็นพิธีใหญ่จะมีการครอบครู ลงครู หรือเจิมหน้าผากก่อนเริ่มสักด้วยคาถาพระพุทธคุณ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับผู้รับยันต์ ส่วนทางด้านครูสักหรืออาจารย์ จะเลือกยันต์ให้เหมาะสมตามดวงชะตา อุปนิสัย หรือเจตนาของผู้มาขอครับ โดยอาจใช้วิชาคำนวณดวง ดูวันเดือนปีเกิด หรือสอบถามเป้าหมาย เช่นต้องการเสริมคงกระพัน เมตตา แขวคลาด หรือล้างอาถรรพ์ เมื่อเลือกยันต์ได้แล้ว จะมีการเขียนยันต์ด้วยปากกา หรือผงวิเศษลงบนผิวหนัง ณ จุดที่เหมาะสมตามตำราครับ เช่นกลางหลัง ท้ายทอย อก ไหล่ หรือต้นแขน เพราะจุดวางยันต์แต่ละตำแหน่งจะมีความหมายแตกต่างกันไปด้วยครับ เช่นกลางหลังแทนเกราะ ท้ายทอยแทนบัญชาจากเบื้องสูง เมื่อเริ่มพิธีสักยันต์แล้ว ผู้รับการสักต้องนั่งในท่าที่เหมาะสมตามตำแหน่งที่เลือก ครูผู้สักจะเริ่มด้วยการวาดลายยันต์ลงบนผิวหนังด้วยดินสอหรือเข็มหมึก เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของโครงสร้างยันต์อีกทีหนึ่งครับ จากนั้นจึงใช้เข็มสักหรือไม้เหลากลมปลายแหลม จุ่มน้ำมันหรือน้ำหมึกที่ประกอบด้วยผงว่านศักดิ์สิทธิ์ น้ำมันจันทร์น้ำมันพราย น้ำหมึกโบราณ หรือเลือดสัตว์ตามคติทางสายไสยศาสตร์ แล้วค่อยๆ จารอักขระพร้อมลวดลายยันต์ลงบนผิวหนังทีละจุด โดยระหว่างสักนะครับ จะมีการบริกรรมคาถากำกับตลอดทุกจุด เช่น คาถาหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คาถากำกับยันต์หรือคาถาเฉพาะสำหรับยันต์นั้น เช่นคาถาพญาเสือโคร่ง การจารจะเริ่มจากจุดกลาง และแพร่ขยายออกไปทางด้านข้าง ซึ่งต้องเป็นตามลำดับขั้นที่ปรากฏในตำราเท่านั้นครับ และมักจะมีการเป่าคาถากำกับทุกช่วง เพื่อเชื่อมพลังจิต และพลังยันต์เข้าสู่ร่างกายผู้รับ เมื่อสักเสร็จแล้วครูสักจะเป่าพลัง หรือเรียกกันว่าสำทับยันต์ด้วยการเป่าคาถาเข้าสู่ยันต์ครับ โดยใช้ผ้ายันต์น้ำมนต์หรือน้ำมันมนต์เจิมทับ และตบยันต์เพื่อประทับหลัง บางสายจะมีการเป่าลมหายใจที่ผ่านการบริกรรม หรือใช้คาถาเรียกฤทธิ์แบบเฉพาะ เพื่อให้ยันต์มีชีวิตครับ และผู้รับยันต์เนี่ยต้องน้อมรับจิตแห่งครูผ่านคำกำกับด้วยเสมอ ผู้รับการสักจะได้รับข้อห้ามพฤติกรรมที่เป็นข้อปฏิบัติเฉพาะสาย เช่น ห้ามผิดศีล ห้ามลบหลู่ครู ห้ามกินของต้องห้าม หรือบางสายเนี่ยก็กำหนดวันถือพรตวันห้ามเสพเนื้อสัตว์ และวันห้ามร่วมสังวาสไว้ด้วยครับ หากผู้รับยันฝ่าฝืนคาถาจะเสื่อมทันที หรืออาจส่งผลสะท้อนกลับในบัดดล พลังยันจึงไม่ใช่เพียงเส้นหมึกบนผิวหนัง แต่คือการยอมรับอำนาจแห่งจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ และเจตนาสร้างกรรมดีเพื่อเป็นเครื่องนำทางชีวิต แน่นอนว่าเราพูดกันถึงยันต์แล้วจะไม่แนะนำมันเลยก็คงไม่ได้นะครับ วันนี้ผมเลยนำรอยสักบางส่วนที่นิยมกันเนี่ย มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันครับ จะให้เห็นทั้งลวดลายและอิทธิฤทธิ์ของมันกันเลย โดยผมขอเริ่มที่ยันโภคทรัพย์ รอยสักยันต์ที่เหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการค้าขาย อยากทำมาค้าขึ้นก็ต้องสักยันต์นี้เลยครับ มันมีฤทธิ์เด่นทางด้านการเสริมดวง เรียกเงินทองไหลมาเทมา มีไว้ไม่อดตาย มีเมตตามหานิยม นอกจากจะสักแล้วก็ยังมีการทำเป็นผ้ายันต์ต่างๆ เอาไว้บูชาด้วยนะครับ ยัน5แถว รอยสักยันต์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกจากอาจารย์หนู มันเด่นเรื่องกันภัย มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ยันหนุนดวง ที่แม้แต่แองเจลิน่าโจอี้ยังต้องบินมาสักถึงที่ครับ รอยสักนี้ถอดแบบมาจากดวงของการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เขียนว่านโมพุทธายะนเมติ สลับกันไปมา5แถวครับ ซึ่งความหมายของยันแต่ละแถวก็แตกต่างกันไปด้วย โดยแถวที่1แก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย แถวที่2หนุนดวง แถวที่3การคุณการกระทำแถวที่4โชคลาภความสำเร็จ และแถวที่5เมตตามหาเสน่ห์ เชื่อกันว่าคนที่สัก5แถวแล้วจะเสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้น และมันถือเป็นรอยสักที่เหมาะกับสาวๆมากครับ ยันฉัตรเพชร หรืออีกชื่อ ยันเกราะเพชร เหมาะสำหรับใครก็ตามที่อยากเสริมดวง เรื่องโชคลาภและการเงินครับ คุณต้องลองสักยันนี้เลย รอยนี้จะมีความคล้ายกับยัน5แถว แต่มีโครงตาข่ายเพิ่มเข้ามา เพื่อดักจับเงินทองและโชคลาภต่างๆ รอยสักยันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ห้างร้าน บริษัท กิจการต่างๆ ที่มีบริวารหรือลูกน้องเยอะๆ ช่วยให้คุมลูกน้องอยู่ และเสริมดวงด้านการงานและการเงินด้วย ปกติแล้วหลายๆ คนมักจะสักยันต์กรอบเพชรนี้ที่ไหล่ซ้ายไม่ก็ไหล่ขวาครับ เพื่อเสริมบารมี ยันพระเจ้าห้าปาง เป็นยันที่มีลักษณะหลายรูปแบบ และมี5วงด้วยกันครับ โดยในยันจะระบุคาถานะโมพุทธายะ เชื่อกันว่ายันนี้จะช่วยให้คนที่สักยันต์มีแต่ความสุข โชคลาภและความโชคดี นอกจากนี้ยังนิยมทำเป็นผ้ายันแบบต่างๆด้วยนะครับ เพื่อให้ผู้ที่ไม่อยากสักได้เสริมสิริมงคลตัวเอง ซึ่งยันพระเจ้าห้าปรางมีพุทธคุณแบบครอบจักรวาลครับ แถมยังช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ด้วย แล้วคำว่าพระเจ้าห้าปางนี้ก็มาจากความเชื่อที่ว่า พระพุทธเจ้าจะมีทั้งหมด5พระองค์ครับ และนะโมพุทธายะคือพระนามย่อของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ ยันมหาอุด เป็นหนึ่งในยันสายคงกระพันและหยุดอาวุธที่เก่าแก่ที่สุด มีการกล่าวถึงในยุคขุนแผน และตำราไสยศาสตร์ล้านนา โบราณเชื่อกันว่าผู้ที่สักยันต์หรือพกยันต์นี้ติดตัวนะครับ จะสามารถหยุดศาสตราวุธ หรือปืนไม่ให้ระเบิดใส่ได้ ลักษณะยันจะมีอักขระที่สื่อถึงการปิดทางเข้าออกของอันตราย โดยการเรียงบทสวดและอักขระเฉพาะในรูปแบบวงกลมซ้อนชั้น หรือแปลงเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ การสักมหาอุดไม่ใช่เพียงเพื่อการอยู่คงกระพันเท่านั้น แต่ยังเป็นการตัดปัจจัยแห่งกรรมร้ายให้เข้าไม่ถึงกายผู้ครองยันต์จึงต้องใช้ควบคู่กับการถือศีลและการเจริญภาวนาอย่างเข้มงวด ยันเก้ายอด รอยสักยันต์ไทยที่นิยมในสมัยโบราณอีกอันหนึ่งครับ มันถือว่าเป็นสุดยอดยันต์ที่ช่วยเรียกขวัญและกำลังใจให้นักรบเป็นอย่างดี ยันต์เก้ายอดมีความหมายของเลข9และ9ยอดว่า คือคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าทั้ง9ประการครับ ได้แก่ เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดี เป็นผู้รู้แจ้งทางโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกชั้นยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเป็นพุทธและทรงเป็นพระควา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธคุณ และสามารถปกป้องผู้สักจากศาสตราวุธต่างๆได้ ทำให้ไม่ว่าอาวุธใดก็ไม่สามารถฟันแทงเข้า คนที่สักเก้ายอดจึงจำเป็นมากครับ ที่ต้องอยู่ในศีลในธรรม และหมั่นทำบุญอยู่เสมอ ยันท้าวเวสสุวรรณ ยันที่มีรากฐานมาจากความเชื่อในพระคัมภีร์พุทธตันตระและศาสนาฮินดู โดยท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในจตุมหาราช ผู้ดูแลทิศเหนือ และเป็นเทพแห่งทรัพย์สิน และการป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจ ยันนี้เลยนิยมสักหรือเขียนลงบนผืนผ้า เครื่องราง และอาวุธครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องการความคุ้มครองจากอาถรรพ์ เวทมนต์ดำ หรือผีร้าย ลักษณะของยันจะมีรูปท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบอง หรือเป็นรอยสักแบบอักขระลายล้อมด้วยบทคาถาท้าวเวสสุวรรณครับ ยันนี้มักปรากฏร่วมกับคาถาเมตตาแฝงด้วย แล้วด้วยความที่ยันนี้สามารถกันคุณไสยได้ การสักเลยต้องผ่านพิธีอธิษฐานอย่างหนัก และมีข้อห้ามที่เข้มงวดมาก เช่นห้ามพูดจาหยาบคาย ห้ามด่าพ่อแม่ เพราะมันจะลดทอนอำนาจแห่งท้าวเวสสุวรรณ และยันสุดท้ายที่ผมนำมาครับ กับยัน8ทิศ หรือยันรอบทิศ เป็นยันที่รวบรวมพลังป้องกันจากทุกสารทิศตามคติพุทธตันตระและพราหมณ์ โดยมีพื้นฐานมาจากแนวคิดทิศทั้ง8 ได้แก่อีสาน อุดร อาคเนย์ ทักษิณ หฤดี พายัพ ประจิม และบูรพาครับ ซึ่งแต่ละทิศจะมีเทพผู้พิทักษ์หรือพระคาถาที่แฝงอยู่ การออกแบบยันจึงมีทั้งแบบแผ่แฉกเป็นรูปดาว8แฉก หรือวงกลมล้อมอักขระ8มุม พร้อมคาถาและชื่อของท้าวจตุโลกบาลกำกับในแต่ละมุม ผู้ที่สักหรือพกยันนี้ติดตัว เชื่อกันว่าจะปลอดภัยจากศัตรู และภูตผีร้ายจากทุกทิศ มันถือเป็นยันที่ประสานพลังครอบจักรวาล เหมาะกับผู้ที่ต้องเดินทางบ่อย หรืออยู่ในสถานที่ที่มีอาถรรพ์หลายทางเข้าออก ด้วยความที่ยันมีสรรพคุณฤทธิ์เดชเยอะแยะมากมายแบบนี้ เราเลยมักจะได้เห็นรอยสักตามหนังไทยบ้านเราอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างจอมขมังเวท มหาอุด และหนุมานคลุกฝุ่น ซึ่งที่ว่ามาก็เป็นหนังเก่าที่เคยดูแต่เกิดไม่ทันทั้งนั้นครับ แต่หนังที่ได้ดูในยุคนี้แล้วสนุก ดึงเอาเรื่องการสักยันต์มาใช้ มา present ให้เป็นภาพจำของเหล่าผู้ใช้คุณไสยเลยเนี่ย เห็นทีจะเป็นหนังที่อ้างอิงจากเรื่องจริง อย่างขุนพันธ์นะครับ ซึ่งขุนพันธ์เนี่ยมันเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวของตำรวจมือปราบ ผู้เก่งกาจในด้านคุณไสยใช้เวทมนต์คาถาจับโจรจับเสือมาแล้วมากมาย ทั้งพรางตัวคงกระพันแถมมีของขลังติดตัวอีกเพียบไว้ใช้สู้ และแน่นอนครับว่าของขลังที่เด่นมากในเรื่องนี้ก็คือยันต์ที่ตัวของขุนพันธ์ได้สักเอาไว้ แล้วยิ่งในภาค2ที่ท่านต้องไปปราบพวกเสือเนี่ย ยันก็โผล่มาเยอะมากครับ ถ้ารวมยันของตัวขุนพันธ์และของเสือไฟและเสือใบที่โผล่มาในหนังเนี่ย มันก็ได้ยันมากถึง13รอยแล้ว และส่วนนี้แหละครับที่จะพูดถึงกันสักหน่อย อย่างที่รู้ครับว่าขุนพันธ์นอกจากแกจะมีของขลังและคาถาเยอะแล้ว ก็ยังมียันนี่แหละครับที่สักเอาไว้เต็มตัวเลย ซึ่งในหนังภาค2ก็โผล่มา8รอย ได้แก่ 1. ยันสิงห์มีฤทธิ์ในการนำพาร่างสถิตให้กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมีน่าเกรงขาม ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง 2. ยันเกราะเพชรฤทธิ์ในการป้องกันการกลั่นแกล้งจากคนที่ไม่ดี หรือทำไม่ดีกับเรา และท้ายที่สุดแล้ว สิ่งไม่ดีนั้นจะสะท้อนกลับไปหาคนที่ไม่ดีกับตัวเราเอง 3. ยันแปดทิศก็อย่างที่เล่าไปเลยครับ มันคือยันป้องกันอันตรายจากทุกทิศ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปทิศใดก็ตาม ก็จะเหมือนมีผู้ปกปักรักษาดูแลเราตลอดเวลา 4. ยันมหาสิริมงคล ยันนี้จะเน้นเสริมความสิริมงคลให้กับตัวเรา ให้ผลด้านโชคลาภบารมีมากกว่าการต่อสู้ 5. ยันลิงลม ยันนี้จะดลบันดาลให้เราเกิดไหวพริบทันคนมากขึ้น เฉลียวฉลาดราวกับเป็นพญาวานร หลบหลีกพยานอันตรายได้คล่องแคล่วว่องไวยิ่งขึ้น 6. ยันหมูทองแดง ชื่ออาจดูตลกนะครับ แต่อิทธิฤทธิ์น่าโดนมาก ยันนี้จะคล้ายๆกับยันมหาสิริมงคล คือให้ผลด้านโชคลาภบารมี 7. ยันหง ยันนี้จะอยู่ในประเภทเสริมสร้างบารมี และดลบันดาลให้เรากลายเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้าง และ 8 ครับ ยันเก้ายอด ง่ายๆเลย อยู่ยงคงกระพัน ไม่มีใครทำอันตรายได้ อยู่รอดปลอดภัยจากศาสตราวุธ และอันตรายทั้งปวง มาทางฝั่งเสือกันบ้างครับ กับเสือใบ มือขวาของเสือฝ้าย เขาคล่องแคล่วว่องไว มีวาทศิลป์เสน่ห์แรง เป็นที่หมายตาของสาวๆ ถนัดการต่อสู้โดยใช้ปืนคู่ ซึ่งด้วยนิสัยและเสน่ห์แบบนี้ เขาเลยสักยันต์อยู่3รอย ที่เน้นด้านเมตตามหานิยมเป็นหลักครับ ได้แก่ 1. สาริกาลิ้นทอง ซึ่งสาริกาเนี่ยมันเป็นชื่อสายพันธุ์ของนกชนิดหนึ่งครับ ที่มีปากหนาสีแดง ลำตัวมีสีสันสวยงาม เสียงไพเราะลื่นหู นกพันธุ์นี้จึงถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการเจรจากับคนมากหน้าหลายตา หรืออาจจะชอบจีบหญิงแบบไม่สำหน้า เพราะยันสาริกาลิ้นทองจะส่งผลให้คำพูดของเรานั้นน่าฟัง น่าเชื่อถือ โดยนกสาริกาจะถูกนำมาวาดเป็นยันที่สักลงบนคอหรือลิ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันมีข้อห้ามสำคัญอยู่ 5 ข้อสำหรับผู้ที่มียันสาริกาลิ้นทองกับตัว ไม่ว่าจะรูปแบบสักหรือของขลังก็ตาม นั่นคือ 1. ห้ามบ้วนน้ำลายลงพื้น 2. ห้ามพูดคำหยาบ ด่าพ่อแม่ตัวเอง หรือคนอื่นเด็ดขาด 3. ห้ามด่าครูบาอาจารย์ 4. ห้ามพูดเท็จบ่อยครั้ง และ 5. ห้ามวางไว้ปลายเท้า ยันที่2ของเสือใบนะครับ คือยันไก่ฟ้า ยันพญาไก่เรียกทรัพย์นำพาโชคลาภดึงดูดทรัพย์หากินเก่ง หากรับราชการก็เจริญก้าวหน้า เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งได้อย่างสบาย เป็นยันสายเมตตามหานิยมที่มีเสน่ห์ให้ผู้ใหญ่เอ็นดู หากมีอาชีพทางค้าขาย ก็จะขายของดีมีกำไร มีลูกค้ามาหาอยู่ตลอดเวลา เหมือนพญาไก่ครับ ที่คุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ตลอดเวลา ไม่เหนื่อย ไม่หยุด ไม่เกียจคร้าน และ 3. ยันกระสุนคด ยันที่แทบจะมีผู้ครอบครองเพียงไม่กี่คนในวงการคุณไสย เพราะกระสุนคดมีความอันตรายจนถือได้ว่าเป็นวิชาต้องห้ามสำหรับบางสำนักเลยทีเดียวครับ และผลของมันก็อย่างที่หลายคนได้เห็นในหนัง คือยิงนัดเดียว แต่ตายไป10 คน และคนสุดท้ายครับกับเสือฝ้ายผู้มีอิทธิพล1 ใน 2ของสุพรรณบุรี แต่ฉากหลังของเขาคือมหาโจรผู้ครองอำนาจมืด อยู่เบื้องหลังการปล้นคนรวย หรือพวกข้าราชการรวยๆเพื่อนำเงินไปคืนสู่ชาวบ้าน อุดมการณ์ของเสือฝ้ายคือการสร้างตัวตนของตนเองให้ชาวบ้านยอมรับในความเป็นผู้นำซึ่งด้วยนิสัยและความต้องการแบบนี้รอยสักยันต์ก็ต้องดูไม่แพ้กันนะครับ กับ2รอย อย่างหนึ่ง ยันท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นหนึ่งในจตุมหาราช ผู้คุ้มครองโลกมนุษย์จากสวรรค์ชั้นจตุกะมหาราชิกะณโลกบาลทางทิศเหนือ ซึ่งในสมัยโบราณ คนไทยจะมีการนำผ้ายันรูปยักษ์ไปผูกเอาไว้ที่หัวเตียง เพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มาหลังควานครับ โดยเหตุนี้เองท้าวเวสสุวรรณจึงขึ้นชื่อมากในเรื่องของบารมีอันกล้าแกร่ง ไม่ว่าใครก็ต้องยำเกรง ตั้งแต่พยานอันตรายจากมนุษย์ด้วยกันเองไปจนถึงผีสางมนต์ดำก็ไม่กล้าทำอันตรายผู้ถือครองยันนี้ และ 2. ยันโคชสาร ยันชนิดนี้จะมีคุณสมบัติคล้ายยันท้าวเวสสุวรรณครับ แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาเลยก็คือ จะช่วยเสริมในด้านเมตตามหานิยม โดยบรรดาให้ผู้ใดก็ตามที่ถือครองยันนี้ มีบารมี มีผู้คนหลายล้อม และพร้อมยกให้เป็นผู้นำเสมอ แต่ข้อแตกต่างระหว่างยันท้าวเวสสุวรรณกับยันโคชสารเลยก็คือ ขณะที่ท้าวเวสสุวรรณจะทำหน้าที่ในการปัดเป่า ปัดรังควานข่มให้หวาดกลัว ยันโคชสารจะเพิ่มการเพิ่มพูนสิ่งเหล่านั้นให้กับผู้สักยันต์นี้ดูดุดันและน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นได้จากหนังในเรื่องขุนพันธ์เลยนะครับว่ายันต์ที่แต่ละคนถือครองเนี่ยจะอิงตามนิสัยและลักษณะของคนเลย ซึ่งมันเป็นจุดย้ำกับเราครับว่า ยันต์นั้นเลือกคนไม่ใช่คนนั้นเลือกยันต์หากอยากได้ยันต์อื่นที่ดูไม่เหมาะสมกับตนเอง ก็ต้องปรับตัว ถือศีลทำตามข้อห้ามที่ระบุไว้ และเคร่งครัดในวิชาอาคม พร้อมกับหาอาจารย์ที่ยอมรับจะถ่ายทอดวิชานั้นให้ได้เท่านั้น ถึงจะได้ยันต์นั้นมาครอง จบไปอีกเรื่องนะครับกับการสักยันต์ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่าถ้าเลือกสักได้อยากจะสักยันต์ไหนกัน แล้วขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดี